สวัสดีครับผม พบกับคลื่นดักนกดักไก่ค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้จะมารีวิวคืนตีนะครับผม คืนตีบ่วงหกนิ้วนะครับผม คืนตีต่อไก่ดักไก่นะครับผม ตอนนี้วันนี้นะครับผม วันที่สิบสามนะครับสิบสี่ใช่ไหมวันนี้วันที่สิบสี่เดือนเก้านะครับวันนี้ รีวิวคืนตีต่อไก่นะครับวันนี้มีตอนนี้เราไม่มีอยู่สองโทนสีนะครับมีสี สีดำนะครับเอ็นดำนะครับผม เอ็นดำนะครับเอ็นดำแล้วก็พัน หลักดำแล้วก็ ผูกสายมูลี่สีดำนะครับแล้วก็ สี ใบหญ้าแห้งหรือใบไผ่แห้งนะครับผมมีทั้งแบบผีเสื้อแล้วก็หลักเดี่ยวนะครับคืนตีนะครับผม บ่วงหกนิ้วนะครับผม ชมรายละเอียดกันได้เลยครับผม ครับผมตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับผม เอ็นดำนะครับผมต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี แล้วก็ห่วงทองเหลืองนะครับผมเอ็นดำนะครับผม พันหลัก นะครับ ด้วยได้สีดำแล้วก็สายมูลี่นะครับสีดำนะครับผม เหล็กความยาวนะครับผมความยาวยี่สิบเซนนะครับผมความยาวของหลักนะครับยี่สิบเซนนะครับ บ่วงขนาดหกนิ้วนะครับผม บ่วงขนาดหกนิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น สีใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งนะครับผม ขนาดบ่วงก็หกนิ้วเหมือนกันนะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผมสาย พี อี ห่วงทองเหลืองนะครับผมหลักยาวยี่สิบเซนนะครับผม ยี่สิบเซนหรือแปดนิ้วนะครับผม ตัวนี้คือบ่วงเดียวนะครับผมขึ้นตีบ่วงเดียวนะครับหนึ่งหลักมีหนึ่งบ่วงนะครับผม หนึ่งหลักเราจะมีหนึ่งบ่วงนะครับ หนึ่งหลักก็จะมีหนึ่งบ่วงนะครับผม คืนตีนะครับผม ครับ คืนผีเสื้อนะครับก็มีนะครับคืนตีผีเสื้อนะครับผม คืนตีผีเสื้อคือหนึ่งหลักมีสองบ่วงนะครับผม นะครับ หนึ่งหลักมีสองบ่วงนะครับคืนตีหกนิ้วนะครับผมขนาดหกนิ้วนะครับ หลักก็ยาวยี่สิบเซนนะครับผมหลักยาวยี่สิบเซนนะครับผม ห่วงทองเหลืองนะครับห่วงทองเหลืองต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม มีทั้งแบบผีเสื้อนะครับผีเสื้อและหลักเดียวนะครับผีเสื้อคือหนึ่งหลักสองบ่วงนะครับผม ถ้าเป็นหลักเดียวนะครับหลังเดียวนะครับหนึ่งหลักมีหนึ่งบ่วงนะครับผม มีสอง สองโทนสีมานำเสนอนะครับวันนี้นะครับผม ใครชอบของดำ ก็เราก็ทางค่ายเราก็จัดให้นะครับผม ครับ ท่านไหนสนใจ สนใจกี่หลักกี่บ่วง ก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมที่ทางค่ายเราตอนนี้มีทำไว้แล้วคือสิบเก้าหลักนะครับ สิบเก้าหลักนะครับผม ตอนนี้มีสิบเก้าหลักนะครับตอนนี้ที่ทำไว้พร้อมส่งนะครับผม หรือท่านไหนจะเอาตัวนั้นก็ ต้องผูกใหม่นะครับผม ตัวนี้สิบเก้าหลักพร้อมรังเก็บนะครับบ่วง หกนิ้วนะครับผม สิบเก้าหลักสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมเก็บปลายทางนะครับผม สิบเก้าหลักสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ สีดำเราทำไว้ตอนนี้มีอยู่มีร้อยหลักนะครับผม โปรโมชั่นตอนนี้มีอยู่ร้อยหลักนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับถ้าหมดแล้วก็ต้องรอล็อตหน้าครับผม สิบ สิบเก้าหลักสี่ร้อยห้าสิบนะครับพร้อมรังเก็บนะครับผูกด้วยสายมูลี่นะครับผม พร้อมรังเก็บแบบนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งชุดนะครับผมหนึ่งผืนนะครับผม หรือท่านไหนอยากได้ สีใบหญ้าแห้งใบไผ่แห้งนะครับ นี่ครับ ผูกด้วยสายหนังถักนะครับผม สายหนังถักนะครับผมตัวนี้ก็สิบเก้าหลักเหมือนกันครับผม สิบเก้าหลักสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมเก็บปลายทางนะครับผม สิบเก้าหลักนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบรวมเก็บปลายทางนะครับผม ถ้าเอาหลายชุดมีจะมีราคาลดลดให้นะครับผมถ้าเอา หลายชุดหลายผืนนะครับ ถ้าเอาสามผืนไป มีลดให้นะครับผมมีทั้งลาย หญ้าแห้งนะครับเอ็นสีน้ำตาลแล้วก็ หลักสีดำนะครับ เอ็นสีดำนะครับผม ผีเสื้อเหมือนกันนะครับผมผีเสื้อเราก็จะผูกให้แบบนี้นะครับผม ผีเสื้อนะครับผม เปรียบ หกนิ้วกับห้านิ้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นคืนล้อมนะครับคืนล้อมเดินทางนะครับ คืนล้อมคืนทางห้านิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นคืนตีนะครับหกนิ้วนะครับ เปรียบ นะครับเปรียบให้ดูนะครับว่าความใหญ่นะครับผม ความใหญ่นะครับหกนิ้วนะครับตัวนี้คืนตีนะครับผม ตัวนี้มาเปรียบตัวนี้คืนทาง แบบหลักเดียวนะครับก็มีนะครับเปรียบนะครับผม เปรียบให้ดูนะครับห้านิ้วกับหกนิ้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับตัวห้านิ้วเป็นคืนทางคืนล้อมนะครับผม นะครับเปรียบกับหกนิ้วนะครับผม ความแตกต่างนะครับผม คืนตีนะครับผม บวกหกนิ้วนะครับผม ดักไก่ต่อไก่นะครับผม ท่านไหน สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับผมจะเอากี่บ่วงกี่หลักนะครับผม เราก็จะผูกเป็นผืนเป็นชุดให้ส่งให้ท่านนะครับผม ฝากกดติดตามกด ไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเผื่อมีสินค้าและอะไรดีๆ มานำเสนอจะไม่ไม่พลาดนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ